ผมไม่อยากเจอหน้าคุณแล้ว รีบเล่นเกมห่านี่ให้จบเลยดีกว่า
ปืน ปืน เฮ้ย ปืน
โอ้ คุณดูเหงาๆ นะ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ คุณเป็นใครน่ะ
ผมก็แค่คนที่อยากแบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคุณเท่านั้นเอง
คุณดูยืนเมื่อยๆ นะ คุณมานั่งกับผมแบบ
อ๋อ แต่ว่าเป็นคำขอบคุณแล้วกัน ชีวิต ประวัติความเป็นมาของคุณนี่เป็นยังไงนะ ทำไมคุณถึงมานั่งข้างทางอย่างนี้ล่ะ
คือว่าชีวิตผมน่ะเหรอ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะ ผมก็เกิดมาในครอบครัวที่ฐานะปานกลางถึงยากจนนะ ก็ค่อนข้างจะหาเช้ากินค่ำ ผมโตมาในโรงเรียนประจำที่โดนเพื่อนบูลลี่บ่อยๆ ในช่วงเด็ก ซึ่งมันทำให้ผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปมเลย พอผมโตมาสักประมาณอายุ 18 ผมก็ต้องออกไปหางานทำทันที เนื่องจากไม่มีตังค์ไปเรียนต่อ ผมก็เลยจะได้ไปเป็นพนักงานในร้านล้างรถแห่งหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่สวยมาก ผมบอกเลยว่าแม้แต่คุณก็ต้องหลงรักแน่นอน แต่ผม เดี๋ยวก่อน ผมเสียดายจริงว่า เธอนั้นเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต ผมได้ทำการไปดาวน์รถราคา 1 ล้านบาทมาให้เธอ หลังจากนั้นเธอก็ทำการบิดคมๆ ผมและทำการซิ่งรถหนีออกไป ผมพยายามจะตามตำรวจจับเธอ แต่ว่าเหมือนเธอจะหนีออกไปต่างประเทศแล้ว เพราะว่าขายรถมือสองออกไป ซึ่งตอนนี้ชีวิตผมมันก็นั่นแหละ เป็นหนี้ล้านหนึ่งโดยที่ยังไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงที่ตัวเองรักนั้นเข้าไปไหนแล้ว หรือว่าตอนนี้ยังจะรักอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ประวัติชีวิตผมก็ประมาณนี้เลยครับ
<coughs> ดูเหมือนว่าชีวิตคุณจะมีปัญหามากเลยนะงั้นผมจะเสนอทางเลือกให้คุณเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ทางเลือกที่คุณว่านี่คืออะไรเหรอครับ
ไม่ใช่อะไรมาก
นี่คืออะไรนะครับ คุณยื่นมาให้ผมทำไมครับเนี่ย
นี่คือสิ่งที่ผมจะได้ให้กับคุณ ผมได้จากการเลือกระหว่างเงิน100 บาทกับนาฬิกาพกอันเล็กน้อย คุณจะเลือกอะไรล่ะ
ผมเลือกได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม
เลือกได้อย่างเดียวเท่านั้น ครับวหนึ่งเรียกวสองเพราะมันหนีไปแล้ววหนึ่งเรียกวสองย้ำมันหนีไปแล้วจับรีบจับมันด่วน
เฮ้ยนี่ใครเฮ้ยเฮ้ย
นี่คุณได้ยินผมไหม
เออเออคุณเป็นใครน่ะ
ผมก็คนที่ถูกจับมาเป็นคนนั่นแหละแต่ว่าผมตื่นก่อน ไม่สิมีพวกเราสองคนที่ตื่นก่อนคุณอ่ะแล้วคุณอ่ะไปโดนอะไรมาถึงโดนจับขนาดนี้
เออตะกี้นายถามว่าอะไรนะ
ผมถามว่าคุณเนี่ยไปทำอะไรมาถึงโดนจับอ่ะโดนจับ
ไปทำอะไรมา
ใช่
ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเจอชายชุดดำคนหนึ่งเขาทำการเดินมาแล้วก็ยื่นของ
เฮ้ย ช่วยผมด้วย ผมโดนจับมา
อุ้ยคุณ
เฮ้ยนายช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ช่วยยังไงผมโดนมัดแขนอ่ะคุณโดนทั้งแขนทั้งขา ส่วนไอ้เนี่ยโดนแค่แขนเอ้ยโดนแค่ขาไม่โดนแขน ช่วยไง
ผมไม่รู้ว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะอยู่ดีก็มีคนชวนมา
อืม ใช่
คุณเป็นใครน่ะ คุณคือคนที่จับพวกเรามาใช่ไหม คุณเดี๋ยวก่อน อ้าว อ้าวชิบหายแล้วไงลำโพงนี้มาอะไรเนี่ย สวัสดีผู้เล่นทุกคนที่ผ่านเข้ามาใน เกมแห่งนี้โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันด้วย ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ล้วนเป็นคนที่กระทำความผิด กับเราหรือกับคนอื่นทั้งนั้น ทำให้พวกเขานั้นต้องถูกส่งมาในเกมนรกแห่งนี้ ซึ่งชื่อมันก็คือเกมนรกอย่างนี้ก็หมายความว่าจะต้องมีการนองเลือดเกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราจะ เสนอวิธีทางรอดให้กับคุณ โดยเกมแรกของเรานั้นจะเป็นเกมที่มีชื่อว่า เกมแห่งความจริง ผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ต้องเล่าความจริงในอดีตของตัวเอง ว่ามีความเลวร้ายแค่ไหน เพื่อให้ สมาชิกคนอื่นสามารถตัดสินใจและเลือกโหวตคนคนเดียว เพื่อ ให้สามารถกำจัดคนนั้นออกไปได้
เดี๋ยวก่อนนะตะกี้เขา
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านโชคดี
มีเสียงอะไรมาจากลำโพงน่ะ
โอ้ดังขนาดอย่างนั้นโอเคผมจะพูดง่ายก็ได้เพราะว่าผมได้ยินอยู่เขาบอกว่าให้เราพูดความจริงมาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่กระทำผิดไปให้เลือกโหวตคนที่เลวที่สุดแล้วคนนั้นจะถูกจับตัวไปทำอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่าเสียงมันแม่ง
ไม่ค่อยชัดเลยเนาะลำโพงรุ่นอะไรเนี่ย เออจะลงทุนค่าทั้งทีก็ลงทุนหน่อยเดี๋ยววะ อะไรวะ แล้วเราต้องเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ผมว่าผมว่าเป็นอย่างนั้นในของพวกนี้เป็นสิ่งที่เราเคยทำผิดมาก่อน โอเค
อืม
ดูเลยนะ
งั้นเดี๋ยวเริ่มที่คุณเลยไหมครับ
เอ้ยคุณเดี๋ยว
คือว่าการส่งสัมภาษณ์นี่เราก็จะต้องทำให้ถึงน้ำถึงเนื้อหน่อยนะ ผู้หญิงในรูปนี่ใคร
ทำไม เออ เออ เธอเป็นผู้หญิงที่ผมแอบถ่ายมาน่ะ เออคือผมไปแอบถ่ายเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เรียกว่าเพื่อนก็คงไม่ถูกเขาอายุน้อยกว่าผมน่ะเออมันก็มีแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วบอกมาสิว่าคุณทำอะไรผิดมา
ก็ได้กระเป๋าตังค์นี่ผมเป็นคนปล้นมาเอง
คุณโดนปล้นคุณก็เลยโดนจับมาอย่างนั้นน่ะ
ใช่
คุณไปปล้นใครมา
อยู่ฉันอยู่ที่ก้มหน้าอยู่ดานิเอลพูด ไม่รู้จะฟังอะไร อืม ไหนวะ
เฮ้ย วันนี้ดวงดีว่ะเชี่ย เสร็จกู
คุณ เลวยิ่งกว่าผมเนี่ยคุณขโมยเพราะอะไรเนี่ย
ผมต้องเอาเงินไปช่วยค่าทนายของแฟนผม ที่โดน คนแอบมาถ่ายรูปและกำลังสู้คดีกันอยู่
เอ้ย คุณนี่มันสารชั่วจริงๆคุณนี่สนองนี้ตัวเองชัดๆเลยนี่นะ แม่งเลวชิบหายเลย
ผมไม่อยากเจอหน้าคุณแล้วรีบเล่นเกมหานี่จบเลยดีกว่า แล้วคุณล่ะ
เออ อะไร ถึงฉันแล้วเหรอ
คุณน่ะแปลกอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยไม่โดนทั้งมัดแขนมัดขาพวกเราเนี่ยคนหนึงโดนมัดคนมัดขาไม่โดนมัดแขนผมเนี่ยโดนมัดแขนส่วนคนนี้โดนทั้งสองอย่างเลยแต่ปีแค่คุณเนี่ยที่ไม่โดนมัดแขนและขา
ฉันไม่รู้ ฉันก็โดนจับมาเหมือนกันอะ พวกนายเป็นใครอะต้องการอะไร
ผม คือตะกี้อ่ะเขาบอกให้เล่นเกมหาอะไรไม่รู้อ่ะ แล้วคือ คุณ ตะกี้คุณไม่ได้ยินเหรอ
ฉันก็เพิ่งตื่นอะ ฉันยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
คุณอ่ะไม่รู้เหรอตอนเนี้ยเจ้าลำโพงนั่นอ่ะได้ส่งเสียงมาว่าพวกเรากำลังเล่นเกม ที่ต้องเล่าอดีตของตัวเองที่เลวร้ายออกมา เพื่อให้พวกเราดูแย่ ซึ่ง คุณก็ต้องเล่าด้วยนะ เล่าอดีตที่แย่ของคุณน่ะแล้วปืนของเธอนั่นมันกระบอกอะไรน่ะจริงๆว่าอาจจะมีฆาตกรรมอยู่ในกลุ่มเรา คุณคือคนที่อยู่ในข่าวนี่ที่ผมเคยเห็นคนที่ทำการ ฆ่าแฟนของตัวเองในห้อง
ฉันถูกใส่ร้าย นักข่าวมันก็แค่ข่าวปลอม นักข่าวก็ใส่อะไรได้ทั้งนั้นแหละ ก็แค่เรียกยอดวิวของตัวเอง
ผมรู้ว่าข่าวสมัยนี้น่ะมันมีมูลความจริงไม่เยอะหรอกแต่ผมว่า แกนหลักของเรื่องนี้น่ะเป็นความจริงแน่ๆที่คุณทำการสังหารคนไปแล้ว ผมคิดว่าคุณน่าจะเป็นฆาตกรตัวจริง
ฉันไม่รู้ ทำไมถึงถามอยู่คนเดียวล่ะ แล้วคนนั้นล่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่เห็นมีใครถามอะไรบ้างเลย
เฮ้ยอย่ามากล่าวหากันนะ ฉันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาเลย
อย่าหาว่าผมพูดเล่นเลยคุณผมเห็นนะถังน้ำมันนั่นน่ะ มันผมเคยเห็นมาจากเสียเปาน้ำมันนี่ที่หายไปเมื่อ2 เดือนก่อนอะ
เฮ้ยไม่จริงฉันไม่เกี่ยวฉันไม่เคยขโมยมาก่อนเลย ฉันไม่รู้
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกน่ะเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันคิดเลยว่าแกเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างผิดมาแน่นอน ทุกคนที่ถูกจับมาที่นี่ ล้วนมีความผิด รวมถึงฉันแก คนนี้และคนนั้นแกอย่ามาทำเป็นไขเสแน่คนโกหก พวกเราโหวตไอ้หมอนี่กันไหม
ไม่พูดอะไรด้วยซ้ำอ่ะ เงียบอย่างเดียวเลย
เออใช่ ทุกคนที่นี่รู้ความจริงกันหมดแล้ว มีแต่แกนั่นแหละ โหวตมาเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่นะแกมัน เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
โอ้เชี่ย
เรื่องอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยโถ่เอ้ยฉันต้องอยู่กับคนแบบพวกแกไปอีกนานเท่าไหร่เถอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงอะไรเฮ้ยใคร
เฮ้ยแกเป็นใครน่ะ แกมาฉันไหมอ่ะ
บอสครับบอสคิดอยากจะสร้างเกมนี้ขึ้นมาเหรอครับ
ฉันเห็นคนที่ไม่มีเป้าหมายมาเยอะแล้ว บางทีฉันอาจจะช่วยพวกเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ระหว่างเงินกับเป้าหมายในชีวิต นายก็รู้อยู่ว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันเกลียดคนแบบไหนมากที่สุด ไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยซะ
ครับบอสผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเองครับไม่ต้องห่วง
เออเออ เดี๋ยวก่อนนะนี่ผมสลบไปเหรอ
คุณโดนฟาดหัวตอนที่คุณหัวเราะแบบโจ๊กเกอร์
เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมโต๊ะมันเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมเลยเนี่ยใคร ทำเหรอ
ตอนที่คุณสลบเนี่ยเขามีผู้คุมมาลากโต๊ะไปเก็บ
เงา งั้นเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ย สวัสดีผู้เล่นทุกท่านที่ยังเหลือรอดจนมาถึงเกมที่2กันด้วย ตอนนี้ ผมขอแสดงความยินดีกับทุกคนจริงๆที่สามารถรอดมาจากเกมแรกได้ พวกคุณเป็นคนที่มีความสามัคคีปรองดองกันดีจริงๆเลยนะ ซึ่งสำหรับในเกมที่2นี้จะมีชื่อเกมว่าจงเลือกสิ ซึ่งเกมที่2ของเรานั้น จะเป็นเกมที่มีกฎง่ายๆก็คือ ผู้เล่นทุกคน จะมีการ์ดในมือ คนละประมาณ 3-5 ใบ จะมีการ์ดเหมือนกันประมาณ3ใบและจะมีการ์ดแตกต่างอยู่1ใบ ใครที่ได้การ์ดแตกต่างอยู่1ใบอยู่ในมือนั้น จะถือว่าเป็นคนที่เป็นโจ๊กเกอร์และเมื่อ คนที่มีการ์ดแตกต่างอยู่ในมือนั้นโดนเลือกการ์ด ที่ไม่ใช่การ์ดโจ๊กเกอร์ออกไปจนหมด จะถือว่าผู้เล่นคนนั้นพ่ายแพ้โดยสมบูรณ์ ขอให้โชคดี
ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นไพ่โจ๊กเกอร์สินะงั้นผมขอเลือกก่อนแล้วกัน
ได้สิเดี๋ยวจัดให้ เลือกดีๆนะ ฉันน่ะไม่ได้หวังที่จะให้ใครตาย
ตาของนายแล้ว
ได้ งั้นฉันจะขอเลือกไพ่ที่อยู่ทางขวามือสุดนะ
แหม โหดร้ายกันจริง
เฮ้ยเฮ้ย
เลือกไพ่ด้านซ้าย ผู้เล่นทุกท่านโปรดหยิบไพ่ในมือของทุกคนขึ้นมา และดูว่าใครเป็นคนที่มีโจ๊กเกอร์ เหมือนว่าวันนี้ ก็จะรอดไปอีกหนึ่งวันนะ <laughs> พวกนายขอให้โชคดีนะ
บ้าเอ้ย
068 จะเป็นผู้เล่นที่แพ้
ไม่
ผู้เล่น 069
ฉันไม่แพ้ ฉันไม่แพ้ เอาใหม่เอาใหม่เลย ไม่ไม่
เวลาของคุณ
ไม่ไม่
จบลงแล้ว นี่กูสลบไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยวันเนี้ย
เหมือนว่าจะเป็นสามรอบนะ
สามรอบเลยตลกเลยนั่นคุณ เฮ้ยใครนะมายืนอยู่แล้วนะ
ผมเห็นเขายืนมาตั้ง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเลยเหรอ บ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีผู้เล่นทุกท่านกันอีกครั้งด้วยนะ ในเช้านี้ก็เป็นเช้าที่ ค่อนข้างจะสดใสกันเลยทีเดียวนะ สำหรับผู้เล่นที่เหลือกันอยู่แค่2คน ในเกมที่พวกคุณเหลือกัน2คนแบบนี้นั้นเป็นเกมที่คงจะต้องมีความกดดันและมีการแข่งขันกันสูงแน่นอน เพราะโอกาสตายของคนตอนนี้นั้นคือ 50-50 โดยพวกคุณนั้นจะต้องมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Russian Roulette ใช่ชื่อมันคุ้นแต่ว่า ก็ช่างเถอะก็จะใช้ชื่อนี้ โอเค เมื่อผมพูดว่า Russian Roulette ขึ้นมาเนี่ย พวกคุณที่เคยดูซีรีส์Octopus Game มาก็อาจจะ รู้ได้ในทันทีนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะแล้วก็ขอให้ผู้เล่นคนนั้นปฏิบัติตามกฎกันอย่างเคร่งครัดด้วยครับ ขอให้โชคดี
เฮ้ยเงียบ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 ปิดปิดปิด ผมเนี่ย พูดตามตรงว่าผมเบื่อกับไอ้นี่มากละผมเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพราะฉะนั้นขอโทษด้วย
อ้าว อะไรนะ
ผู้เล่นที่ไม่ทำตามกฎเกณฑ์จะต้องถูกกำจัด ยินดีด้วยผู้เล่นที่เหลือรอด
เดี๋ยวก่อนนะ เธอน่าจะตายไปแล้วนี่
เกมนี้ยังไม่จบ คู่ต่อสู้ของคุณยังไม่ตาย
แล้ว ฉันต้องทำยังไงต่อ
ฆ่ามัน เธอมีธุระอะไรกับฉันเหรอ
ทำไมคุณถึงลงมาเล่นเกมนี้ด้วยตัวเองล่ะคะ
การมองดูเฉยๆมันจะไปสนุกอะไร ก็ลงไปเล่นด้วยตัวเองเลยสิ